นักงานจัดหางานจังหวัดยะลาค่ะได้โพสต์ข้อความแจ้งเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพหลอกให้ไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ จากกรณีที่มีการแนะนำว่ากรมการจัดหางานจัดโครงการ Work from Home นั้นนะคะทางกรมการจัดหางานได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าภาพการประกาศรับสมัครงานที่มีข้อความเชิญชวนทำงานแบบออนไลน์แบบ Work from Home นั้นนะคะไม่ได้มีที่มาจากส่วนราชการของกรมการจัดหางานค่ะทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคมีการแอบอ้างใช้ชื่อและตราสัญลักษณ์ของกรมการจัดหางานโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะหากพบเห็นข้อความดังกล่าวนะคะก็โปรดอย่าหลงเชื่อค่ะเพราะว่าอาจมีการขอข้อมูลส่วนตัวเพื่อนำไปใช้ในทางที่ผิดค่ะหรืออาจถูกหลอกลวงจนเกิดความเสียหายค่ะดังนั้นค่ะขอให้ผู้สนใจทำงานต่างประเทศตรวจสอบข้อมูลของบริษัทจัดหางานให้รอบคอบก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกหลอกลวงจากกลุ่มมิจฉาชีพโดยสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครค่ะหรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทรโทรที่หนึ่งหกเก้าสี่ค่ะหรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทรหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองกรมการจัดหางานค่ะ